ไพ่อยากบอกอะไรถึงคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรถึงคุณ ทุเรา ภาพลวงตา ใจบุญ ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สวรรค์สรรสร้าง คู่ยักษ์ เดินหน้าต่อ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใจบุญนะคะ ชอบให้ทานได้นะคะ อาจจะชอบออกโรงทานนะคะ หรือว่าชอบบริจาคอาหารนะคะ ให้กับผู้อื่นได้นะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีชอบทำบุญนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะประสบปัญหานะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะผ่านไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพียงแค่ภาพลวงตานะคะ เกิดขึ้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ผ่านไปนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณได้รับนะคะ จะทุเลาลง จะมีคนมาแบ่งเบาภาระ แบ่งเบาส่วนที่คุณได้รับนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเคารพองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท่านอาจจะดูแลคุณอยู่นะคะ สวรรค์สรรสร้างนะคะ จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับคุณนะคะ แล้วคุณจะมีกำลังนะคะ มีพลังในการเดินหน้าต่อ คุณจะได้เดินหน้าต่อนะคะ กับสิ่งที่คุณเผชิญนะคะ ปัญหาทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขและคลี่คลายลงนะคะ